ต่อยนักเรียนแลกเปลี่ยน เพราะไม่พูดภาษาอังกฤษ ปัดโธ่ วันนี้ก้อยจะมาบอกเคล็ดลับสำหรับนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จะไปศึกษาในประเทศอเมริกา หากคุณเผลอเข้าไปใกล้ Kalie Rutledge วัย ยี่สิบสอง ปีแล้วล่ะก็ คุณควรจะพูดภาษาที่เธอเข้าใจได้เท่านั้น อย่าให้เคลี่มาทำร้ายคุณเหมือนกับที่เธอทำกับนักเรียนจีนแลกเปลี่ยนของมหาวิทยาลัย Arizona State รายนี้นะ หรือไม่ก็เรียนมวยไทยเตรียมไปด้วย แนะนำค่ะ การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เมื่อหนุ่มสาวชาวจีนกำลังสนทนากันอย่างเมามันด้วยภาษาจีนบนรถไฟ เคลี่บังเอิญอยู่บนรถไฟคันนั้นพอดี เธอก็เลยเดินไปหาทั้งคู่ด้วยความก้าวร้าว ก่อนจะพูดว่า ฉันไม่พูดภาษาจีน เพราะฉะนั้นหุบปากซะ หนุ่มสาวคู่นี้ก็ดีนะ พวกเขารีบลงรถที่ป้ายถัดไป แต่ว่าเคลี่กลับเดินตามมา หน้าตาเอาเรื่อง ก่อนจะต่อยเหยื่อสาวจีนรายเนี้ย จนน็อกเอาท์ บอกแล้วว่าต้องเรียนมวยไทย หลังเหตุการณ์เคลี่ก็เดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตำรวจก็สามารถจับกุมเธอไว้ได้เกือบทันที พร้อมตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย และก่อความวุ่นวาย ก่อนหน้านี้สาวขี้ยั่วรายเนี้ยเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้ง รวมทั้งเคยถูกจับข้อหามียาเสพติดในครอบครองด้วย แล้วถ้าคุณผู้ฟังเจอคนแบบเคลี่เนี่ย คุณผู้ฟังจะรับมือยังไงคะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ